สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้เป็นตอนที่ 53 แล้ว วันนี้เรายังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ 14 มาไปต่อกันในข้อ 24 นะครับ ในข้อ 24 ผมอ่านแล้วก็ไม่ได้รับเรม่าพิเศษจึงอ่านต่อในข้อ 25 แล้วก็ 26 27 ผมก็อ่านไปเรื่อยๆ จนจบบทที่ 14 มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงผลกระทบของคำพูดและการกระทำแล้วผมก็อ่านต่อในบทที่ 15 เพื่อหวังว่าจะได้รับเรม่าพิเศษนะครับ ผมก็อ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจบบทที่ 15 ก็ไม่ได้รับเรม่าพิเศษอะไรนะครับ ก็ขอสรุปสั้นๆ คือในบทที่ 15 ก็พูดถึงการใช้คำพูดการยำเกรงพระเจ้า และการใช้ปัญญาในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ซึ่ง มันก็ซ้ำๆกับบทก่อนๆนั้นนะครับ แล้ว ผมจึงอ่านไปเรื่อยๆ และในที่สุดก็มาหยุดที่สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 2 นะครับ กษัตริย์โซโลมอนกล่าวว่า ทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็ดูบริสุทธิ์ในสายตาของเขาเอง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประเมินแรงจูงใจ ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ ทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็ดูบริสุทธิ์ในสายตาของเขาเอง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประเมินแรงจูงใจ พี่น้องที่รักให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ สำหรับผมเรม่าที่ผมได้รับก็คือพระองค์ก็ทำให้ผมหยุดที่คำว่าแรงจูงใจนะครับ ก็คงมีอะไรบางอย่างจะบอกผมเป็นพิเศษ ผมจึงนำคำนี้มาเป็นหัวข้อสนทนากับพระองค์นะครับ คุณลองทำแบบผมนะครับ ถ้าคุณรู้สึกประทับใจกับคำใดเป็นพิเศษ ก็อาจจะเป็นได้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการที่จะประทานเรม่าอะไรบางอย่างแก่คุณ ก็ให้คุณหยุดอ่านต่อแล้วก็เอาคำนั้นๆมาเป็นหัวข้อสนทนาพูดคุยกับพระองค์นะครับ นี่จึงเป็นการเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งก็เป็นวิธีพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า โดยทางพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในตัวคุณ ถ้าคุณเอาแต่ฟังคำสอนคำเทศนา โดยไม่ได้สนทนากับพระองค์เลย คุณก็จะยัง มีความสัมพันธ์กับพระองค์แค่ผิวเผิน ยังไม่สนิทสนมกับพระองค์นะครับ แล้วผมก็เอาคำว่าแรงจูงใจไปค้นคว้าคำอธิบายในพจนานุกรม ก็พบว่ามันก็คือแรงขับที่ขับเคลื่อนให้เราลงมือทำอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งก็มีทั้งแรงจูงใจจากภายในตัวเราเอง และแรงจูงใจจากสิ่งเร้าภายนอกนะครับ ผมถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเหตุใดจึงหยุดผมที่คำว่าแรงจูงใจ แล้วพระวิญญาณก็ตอบกลับด้วยการทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1 ที่กล่าวว่า จงระวังอย่าทำความชอบธรรมของพวกท่านให้คนเห็น เพื่อให้เขายกย่องท่าน เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นท่านจะไม่ได้บำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ แล้วพระองค์ก็เตือนสติให้ผมคอยตรวจสอบแรงจูงใจของตัวเองนะครับ เพราะพระคัมภีร์ข้อนี้ อยู่ในหนังสือพันธสัญญาใหม่ พระเยซูจะมุ่งเน้นสอนในเรื่องแรงจูงใจจากภายในนะครับ แล้วพระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 23 ที่กล่าวว่า พระเยซูกล่าวนะครับ พระองค์กล่าวว่าวิบัติแก่พวกเจ้าธรรมจารย์และฟาริสีคนหน้าซื่อใจคด พวกเจ้าถวายทสางของสะระแหน่ผักชีและยี่หร่า แต่ได้ละเว้นข้อสำคัญที่สุดคือธรรมบัญญัติในเรื่องความยุติธรรม ความเมตตาและความซื่อสัตย์ เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูก็ตำหนิพวกธรรมจารย์ฟาริสีที่เคร่งครัดทำตามบัญญัติ เช่น ถวายสิบลดจากพืชผัก เล็กน้อย แต่พวกเขากลับละเลยแก่นแท้ของบัญญัติคือความรัก ความเมตตา และความยุติธรรม และความซื่อสัตย์นะครับ พี่น้องที่รักแก่นแท้ของบัญญัติคืออะไร มันก็คือความรัก ความเมตตา ความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ การถวายจึงต้องมาจากแรงจูงใจเหล่านี้ จึงจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยมีความเข้าใจในเรื่องแรงจูงใจนี้แล้ว แต่วันนี้พระวิญญาณก็มาตอกย้ำอีกครั้ง เพื่อไม่ให้ผมหลงลืมนะครับ มาเตือนสติผมอีก พี่น้องที่รักก็มักจะมีคนถามผมนะครับว่าเป็นคริสเตียนจะต้องไปโบสถ์ไหม จะต้องถวายสิบลดไหม จะต้องละเว้นจากบาปไหม หลายๆคนกล่าวว่า เราก็อยู่ในพันธสัญญาใหม่แล้ว เรารอดโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยการประพฤติ ไม่ต้องทำตามธรรมบัญญัติแล้ว ใช่ไหม พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณพิจารณาคำถามแบบนี้ดีๆนะครับ อย่างจริงใจและจริงจัง คุณก็จะค้นพบว่าแรงจูงใจของผู้ที่ตั้งคำถามแบบนี้คืออะไร คุณจะรู้ว่าคำถามแบบนี้แสดงว่าเขายังไม่ได้ทำทุกสิ่งด้วยแรงจูงใจที่มาจากความรักความเมตตานะครับ คือรักพระเจ้าและก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง คือว่าถ้าใครก็ตามที่รักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน เขาก็จะไม่ตั้งคำถามแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีแรงจูงใจจากภายในที่อยากจะไปโบสถ์เอง อยากจะถวายสิบลดเอง โดยไม่ต้องมีใครมาบังคับให้ทำตามกฎเลยนะครับ ท่านเปาโลกล่าวไว้ใน1โครินธ์บทที่ 16 ข้อ 14 ที่กล่าวไว้ว่าจงทำทุกสิ่งด้วยความรัก เห็นไหมครับพี่น้อง คริสเตียนเราควรจะทำทุกสิ่งที่มีแรงจูงใจมาจากความรักนะครับ รักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มีคริสเตียนหลายๆคนยังไม่เคยสำรวจแรงจูงใจของตนเองว่าทำทุกสิ่งด้วยความรักหรือไม่ จึงตั้งคำถามว่าจะต้องไปโบสถ์ไหม จะต้องถวายสิบลดไหม จะต้องเข้ากลุ่มเซลล์ไหม จะต้องอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวไหม คือคำถามแบบนี้ก็แสดงว่ายังไม่ได้มีแรงจูงใจมาจากความรักนะครับ เพราะว่าถ้าคุณรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง คุณก็จะลงมือทำด้วยความเต็มใจ โดยไม่ต้องไปถามใครๆว่าจะต้องทำหรือเปล่านะครับ ผมเองตอนเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ผมอยากจะเป็นคริสเตียนที่ดี ผมจึงไปตั้งคำถามกับรุ่นพี่หลายๆคนว่าจะต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 จึงจะไม่ถูกพระเจ้าลงโทษ แล้วก็จะได้รับการอวยพร ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของคริสเตียนที่ดี ถ้าเป็นคริสเตียนที่ทำตามกฎของคริสตจักรครบทุกข้อ ก็จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้า แล้วก็ปรากฏว่ามีวันหนึ่งขณะที่เฝ้าเดี่ยวมาถึงพระคัมภีร์ข้อนี้คือมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 23 ซึ่งพระเยซูก็ตำหนิพวกธรรมจารย์ฟาริสีว่ามีแรงจูงใจภายในไม่ถูกต้อง แล้วพระวิญญาณก็ให้เรม่าผมทันทีเตือนให้ผมค้นหาแรงจูงใจของตัวเอง ในการทำกิจกรรมต่างๆของคริสตจักรว่ามีแรงจูงใจมาจากอะไร ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ผมจะทำอะไรตาม กฎของคริสตจักร ผมก็จะตรวจสอบตรวจเช็คแรงจูงใจของผมก่อนเสมอนะครับ พี่น้องที่รักผมไม่ได้ปฏิเสธการไปโบสถ์นมัสการพระเจ้า ผมไม่ได้ปฏิเสธการถวายสิบลดผมไม่ได้ปฏิเสธการเข้ากลุ่มเซลล์ ผมไม่ได้ปฏิเสธการมีส่วนรับใช้พระเจ้ากับคริสตจักร ผมไม่ได้ปฏิเสธที่จะพยายามพึ่งพระเจ้าในการดำเนินชีวิตละทิ้งบาป คือผมก็ทำครบหมดนะครับ แม้กิจกรรมเหล่านี้จะไม่ได้ทำให้ผมได้รับความรอด เพราะว่าผมรอดแล้วโดยความเชื่อ แต่ว่าทำไมผมยังทำอยู่ล่ะ คือเมื่อผมได้เฝ้าเดี่ยวสม่ำเสมอ ได้แช่อิ่มจุ่มมิดในพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน ต่อเนื่องเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปี ผมก็พบว่าสิ่งที่ตัวผมเปลี่ยนไปก็คือ ความรักของพระเจ้าก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของผม โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวผมนะครับ มันก็เป็นไปตามที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่ 5 ข้อ 5 ที่กล่าวว่า ถ้าความรักของพระเจ้าเต็มเปี่ยมในตัวคุณ คุณก็จะเริ่มมีแรงจูงใจใหม่ ในการทำตามกฎของคริสตจักร คุณจะเริ่มไปโบสถ์นมัสการพระเจ้าด้วยความรักพระเจ้า และรักที่จะได้สามัคคีธรรมกับพี่น้อง ยกเว้นกรณีที่ไม่สะดวกในการเดินทาง หรือติดขัดบางอย่างแล้วไปไม่ได้ เช่นในช่วงโควิดนะครับ ก็ นมัสการออนไลน์ หรือว่าคุณจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลผู้คนแล้วก็ไม่มีคริสตจักรเลย คือ มันก็จำเป็นที่จะต้องนมัสการแบบออนไลน์นะครับ ถ้าคุณมีแรงจูงใจที่ถูกต้อง คุณจะไม่รู้สึกฟ้องผิด และคุณจะไม่กลัวว่าพระเจ้าจะลงโทษหรือไม่อวยพร เพราะอะไร ก็เพราะพระเจ้าดูที่แรงจูงใจมากกว่าพฤติกรรมภายนอกนะครับ คือถ้าแรงจูงใจมาจากความรัก และเป็นความรักของพระเจ้านะครับ ที่หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆวัน คุณก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ ดังที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่ 12 ข้อ 2 คือแล้วอุปนิสัยของคุณก็จะถูกเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ คุณจะเริ่มมีแรงจูงใจทำทุกสิ่งด้วยความรักของพระเจ้าที่อัดแน่นเต็มเปี่ยมอยู่ในคุณ พระเยซูเน้นตรงนี้คือให้ทำทุกสิ่งด้วยแรงจูงใจที่ออกมาจากความรักในตัวคุณนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรักพ่อแม่ แล้วพ่อแม่บอกให้คุณทำนั่นทำนี่อย่าทำนั่นอย่าทำนี่ คุณก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพวกท่าน เพราะว่าคุณรักพวกท่านจริงไหมครับ มันไม่ใช่เป็นการทำตามบัญญัตินะครับ คือแรงจูงใจมันเกิดจากความรักพวกท่าน คุณจึงทำเต็มใจที่จะทำ นี่คือพันธสัญญาใหม่นะครับ การถวายสิบลดมันก็คล้ายๆกับการไปโบสถ์นะครับ มันไม่ใช่ทำเพราะเป็นหน้าที่ของการเป็นคริสเตียนที่ดี หรือเพราะกลัวจะถูกพระเจ้าลงโทษ หรือเพราะอยากจะได้รับการอวยพร หรือเพราะอยากจะให้คนเห็นแล้วก็ชื่นชม แต่ว่าแรงจูงใจที่ถูกต้องก็คือทำด้วยความรักพระเจ้า และก็รักคริสตจักร รักเพื่อนบ้าน รักพี่น้อง รักคนบาป รักคนหลงหาย คุณถวายเพื่อสนับสนุนกิจการงานของพระเจ้าด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยแรงจูงใจใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณทำด้วยแรงจูงใจที่ไม่ได้มาจากความรัก ต่อให้คุณไปโบสถ์สม่ำเสมอ เข้ากลุ่มเซลล์ไม่เคยขาด หรือถวายมากกว่า10ลด เฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์อย่างมีวินัย รับใช้อย่างทุ่มเท ต่อให้คุณขยันขันแข็งทำกิจกรรมเหล่านี้ แต่ถ้าไม่ได้มีแรงจูงใจที่มาจากความรัก พระเจ้าก็ไม่ได้พอพระทัยนะครับ มันก็เหมือนคุณพยายามที่จะทำตามที่พ่อแม่บอกให้ทำแบบว่าทำไปตามหน้าที่ หรือทำเพราะว่าอยากจะได้รับพร หรือทำเพราะกลัวจะถูกลงโทษ พ่อแม่ก็ไม่พอใจนะครับ มันเป็นแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้อง พระเยซูจึงได้ตำหนิพวกธรรมจารย์ฟาริสีว่า พวกเขาทำครบทุกอย่าง แต่พระเจ้าก็ไม่พอพระทัยก็เพราะมีแรงจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์ ไม่ได้รักพระเจ้า ไม่ได้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองจริงๆ แต่อยากจะได้หน้าบ้าง อยากจะได้พระพรจากพระเจ้าบ้าง เฝ้าเดี่ยววันนี้ขอหนุนใจให้คุณสำรวจแรงจูงใจของตัวเองนะครับ คุณทำกิจกรรมต่างๆของคริสตจักรด้วยแรงจูงใจอะไรบ้าง มันมาจากความรักแท้ที่เกิดจากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณหรือไม่อย่างไร คุณรู้ไหมครับว่าการพยายามทำตามกฎบัญญัติหรือตามกฎของคริสตจักร มันกลับกลายเป็นตีกรอบทำลายความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้านะครับ เพราะว่าคุณก็ทำไปตามกฎกติกาโดยที่คุณไม่ได้แสวงหาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับพระองค์ คุณไม่ได้พยายามที่จะฝึกฟังเสียงของพระองค์ แล้วก็ พัฒนาความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์นะครับ คุณกำลังทำด้วยแรงจูงใจผิดๆทั้งนั้น การเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องคือ คุณเชื่อว่าคุณได้รับการไถ่โดยพระโลหิตพระเยซูแล้ว คุณรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษแล้ว คุณได้เป็นลูกพระเจ้าแล้ว และคุณจึงได้มาใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระองค์ แล้วความรักของพระเจ้าก็จะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ปราศจากเงื่อนไขเรียกร้องอะไรตอบแทน ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของคุณใหม่ทำให้คุณมีนิสัย9อย่างแบบพระเจ้าโดยอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจึงทำกิจกรรมต่างๆของโบสถ์ด้วยแรงจูงใจใหม่ที่เกิดจากความรักที่อยู่ในตัวคุณนะครับ มันกลับกันคนละทิศคนละทางเลยนะครับ หลายๆคนพยายามที่จะทำตามกฎของคริสตจักรอย่างเคร่งครัด เพราะว่าอยากจะได้รับการยอมรับจากพระเจ้า หรือไม่ก็กลัวถูกลงโทษ หรือไม่ก็อยากได้รับพระพร ซึ่งมันเป็นแรงจูงใจแบบมีเงื่อนไข คือมีข้อแลกเปลี่ยน หมายถึงถ้าฉันทำตามกฎแบบนี้แล้ว พระเจ้าก็จะต้องตอบคำอธิษฐานของฉัน ต้องอวยพรฉันนะ ถ้าไม่อวยพรฉัน ฉันก็จะเลิกเชื่อวางใจพระองค์ แล้วก็จะหันไปหาพระอื่นๆแทน คริสเตียนผู้เชื่อใหม่หลายๆคนก็มี mindset แบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ถูกต้องคือเราควรจะตระหนักว่าพระเจ้าก็ได้รักเราก่อน และยอมรับเราแล้ว เพราะว่าเราเชื่อในการไถ่ โดยพระโลหิตของพระคริสต์เราจึงรอดจากการถูกพิพากษา และเราก็ตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระเจ้า ด้วยการรักพระองค์ตอบกลับไป เมื่อเรารักพระองค์เราจึงมีแรงจูงใจที่จะเชื่อฟังทำตามกฎต่างๆ ของพระองค์ด้วยความรักพระองค์และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง มีแรงจูงใจที่มาจากความรัก ซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำกิจอยู่ภายในตัวเรานะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 27 ถึง 28 ที่กล่าวว่า พระเยซูกล่าวนะครับ วิบัติแก่พวกเจ้าธรรมจารย์และฟาริสี คนหน้าซื่อใจคด เพราะว่าพวกเจ้าก็เป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ฉาบปูนขาวไว้ ซึ่งภายนอกดูงดงาม แต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและของโสโครกทุกชนิด เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูก็ตำหนิอย่างแรงอีกเพื่อให้พวกฟาริสีธรรมจารย์กลับใจใหม่นะครับ พวกเขาแกล้งทำตัวให้ดูบริสุทธิ์ภายนอก ซึ่งมันก็คือผลจอมปลอมนะครับ ข้างในจิตใจเต็มไปด้วยความบาปและแรงจูงใจที่ผิด มันก็เหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ข้างนอกก็ดูสวยเพราะฉาบด้วยปูนขาว แต่ว่าข้างในกลับเต็มไปด้วยของโสโครกเน่าเหม็นจากซากศพคนตาย นี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พระเยซูกำลังจะบอกว่าพระเจ้าสนใจสิ่งที่อยู่ข้างในจิตใจของเรามากกว่าภายนอกนะครับ พี่น้องที่รักทุกวันนี้ผมจะทำอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมฝ่ายวิญญาณ ผมก็จะสำรวจแรงจูงใจข้างในของผมเสมอนะครับ ผมไม่ได้สนใจว่ามนุษย์จะคิดอะไรกับผม ผมสนใจว่าพระเจ้าจะชันสูตรใจของผมอย่างไรต่างหาก การพยายามที่จะทำตามกฎศาสนาต่างๆ มันก็ดีนะครับ แต่ว่าจะต้องมีแรงจูงใจภายในที่ถูกต้องคือมาจากความรักและเป็นความรักที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่ตามเนื้อหนัง เห็นไหมครับ คือแรงจูงใจอื่นๆ ที่มาจากเนื้อหนังของตัวคุณเองก็ล้วนผิดหมดนะครับ และจะต้องเป็นความรักที่เป็นผลผลิตจากการแช่อิ่มจุ่มมิดในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณด้วยนะครับ ไม่ใช่ความรักที่คุณผลิตขึ้นด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำต่อเนื่องทุกวันอยู่แล้ว หรืออย่างน้อยๆก็ติดตามรับฟังคลิปซีรีส์เฝ้าเดี่ยว แบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ผมทำไว้ใน YouTube ในช่องนี้ด้วยกันไปทุกๆวัน ผมก็ขอแสดงความยินดี เพราะว่าคุณกำลังแช่อิ่มจุ่มมิดในพระวิญญาณโดยไม่รู้ตัวนะครับ แล้วความรักของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ก็จะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ แล้วคุณก็จะทำกิจกรรมต่างๆของคริสตจักรได้ด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้อง คือแรงจูงใจที่มาจากความรักพระเจ้า รักคริสตจักร รักพระกิตติคุณข่าวประเสริฐ รักเพื่อนบ้าน รักพี่น้อง และรักคนบาปคนหลงหายนะครับ คุณจะ เข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวก็เพราะคุณรักพระเจ้า คุณจะสามัคคีธรรมกับคริสเตียนท่านอื่นๆ ก็เพราะคุณรักพี่น้อง คุณจะประกาศข่าวประเสริฐก็เพราะคุณรักคนบาปคนหลงหาย คุณจะถวายก็เพราะคุณอยากจะสนับสนุนพันธกิจการงานของพระเจ้า มันไม่ใช่เพราะอยากจะได้รับการอวยพรหรือกลัวจะถูกลงโทษ ถ้าคุณทำด้วยแรงจูงใจแบบนี้ คือแบบที่มาจากความรัก แล้วคุณก็จะมีสันติสุขมากๆเลยนะครับ ในการดำเนินชีวิตคริสเตียน คุณจะสามารถที่จะเดินไปตามกฎตามกรอบได้ โดยไม่ได้รู้สึกฝืนเลย แต่กลับเต็มใจเพราะว่าความรักของพระเจ้าที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เต็มเปี่ยมเต็มล้นอยู่ในตัวคุณนั่นเอง และหลั่งไหลออกไปสู่ภายนอกนะครับ พี่น้องครับผมก็เฝ้าเดี่ยวทุกวัน นั่นก็เป็นเพราะผมรักพระเจ้า ผมอยากจะได้ยินเสียงของพระองค์ว่าจะคุยอะไรกับผมบ้างในทุกๆเช้าเมื่อตื่นนอนและในระหว่างวัน คือผมชอบฟังเสียงของพระองค์นะครับ มันเป็นความคิดที่ปิ้งแวบผุดขึ้นมาตลอดเวลาทั้งวัน แล้วก็ สอดคล้องไปตามพระคัมภีร์ ซึ่งผมรู้ทันทีว่าพระองค์กำลัง ส่งสัญญาณบางอย่างสื่อสารมาถึงผมนะครับ แล้วผมก็อยากที่จะทำตามที่พระองค์บอก ก็เพราะว่าผมสัมผัสได้ถึงความรักความเมตตาความอ่อนโยน และ การปลอบประโลมใจ การหนุนจิตชูใจ การเสริมสร้างที่มาจากพระองค์ ผมจึงตอบสนองด้วยความรักพระองค์ แล้วก็อยากที่จะทำตามที่พระองค์บอกนะครับ และทุกวันนี้ก็หลายปีแล้ว ผมก็ได้ใช้ เวลามา จัดทำคลิปเฝ้าเดี่ยวแบ่งปันเรม่าอัปโหลดไว้ใน YouTube ช่องนี้ก็ 700 กว่าคลิปแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้มีแรงจูงใจที่ต้องการอะไรจากใครเลยนะครับ ผมก็แค่รู้สึกอยากจะทำเพราะว่ารักและเป็นห่วงพี่น้อง ผมได้รับอะไรดีๆจากพระเจ้ามา ผมก็อยากจะแบ่งปันออกไป ให้แก่พี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศ ซึ่งอาจจะยังไม่รู้วิธีที่จะเฝ้าเดี่ยว พัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้า ผมจึงจัดทำคลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวต่างๆ ให้พี่น้องสามารถที่จะติดตามเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ และผมก็อุทิศเวลามาทำคลิปสนทนากับผู้ที่โทรศัพท์มาขอคำแนะนำปรึกษาในการดำเนินชีวิตคริสเตียน ก็เป็นเพราะผมรักและก็เป็นห่วงพี่น้องคริสเตียนที่อาจจะกำลังเผชิญกับปัญหา และอยากจะมีคนหนุนใจเสริมสร้างอธิษฐานเผื่อนะครับ ก็มีพี่น้องคริสเตียนหลายๆคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศก็ได้ โทรผ่านไลน์เข้ามาคุยด้วย เนื่องจากบางทีอาจจะไม่ค่อยจะมีคริสเตียนไทยที่อยู่ในละแวกเดียวกันกับเขานะครับ ก็โทรศัพท์เข้ามา ซึ่งผมก็พร้อมที่จะ คุยด้วย เพราะว่าผมก็รักและเป็นห่วงพี่น้องคริสเตียนนะครับ ผมก็ทำด้วยแรงจูงใจที่มาจากความรักนะครับ และผมก็อุทิศเวลาเงินทองเดินทางเข้าไปในชุมชนต่างๆ เพื่อจะไปสร้างความสัมพันธ์กับชาวบ้านเกษตรกรรากหญ้า และก็จะได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐ นั่นก็เพราะผมรักและก็เป็นห่วงชาวบ้านที่ทุกข์ยากลำบากกว่าผมมากมายนะครับใน 80,000 ชุมชนทั่วไทย ก็ค่อยๆเริ่ม จากชุมชนต่างๆ ในจังหวัดของผมก่อนนะครับ ผมก็อยากจะให้มีคริสตจักรเครือข่ายบ้านในทุกๆชุมชน อยากจะเห็น ชาวไทยในชนบทก็ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกัน อธิษฐานด้วยกันอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ มีสันติสุขนะครับทั่วประเทศของเราได้รับพระพรจากพระเจ้าด้วยความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์นะครับ มันก็เป็นเพราะในชนบทห่างไกลก็ไม่มีคริสตจักรเลยนะครับ คริสตจักรส่วนใหญ่จะมากระจุกตัวอยู่แต่ในเมือง ผมจึงทำพันธกิจ Big Miracle โดยก็ไม่ได้รับใช้แบบเต็มเวลานะครับ ผมก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ แต่ก็แบ่งเวลามาทำพันธกิจของพระเจ้าด้วย ซึ่งก็ล้วนมีแรงขับเคลื่อนด้วยความรักพระเจ้า รักพระกิตติคุณ รักพี่น้องคริสเตียน แล้วก็รักคนบาปคนหลงหาย ซึ่งเมื่อได้ปรับแรงจูงใจมาทำทุกสิ่งด้วยความรักแล้ว ทุกอย่างมันก็ราบรื่นแล้วก็มีสันติสุขมากนะครับ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน แล้วก็รับใช้พระเจ้าไปด้วย มันก็เป็นธรรมชาติเป็นวิถีชีวิตของผมนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากหรือเป็นภาระอะไรอีกเลยนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณรู้สึกว่าการเป็นคริสเตียนดูเหมือนจะเป็นภาระหนัก ที่จะต้องทำนั่นทำนี่ หรือห้ามทำนั่นห้ามทำนี่ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะคุณยังไม่รู้ตัวว่า คุณมีแรงจูงใจแบบไหน ผมขอหนุนใจว่าให้คุณสำรวจตัวเอง และอธิษฐานขอการเปิดเผยสำแดงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมีแรงจูงใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ของคริสตจักรที่มาจากความรักหรือไม่ มาจากความรักของพระเจ้าที่เป็นผลแท้ของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่ เมื่อคุณรู้แล้วก็ให้ปรับ mindset ใหม่นะครับ หันมาแช่อิ่มจุ่มมิตรกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มากขึ้น จนมีผลของความรักแท้จากพระองค์เต็มเปี่ยม แล้วคุณก็จะกลายเป็นคริสเตียนที่ตัวเบาสบาย ไม่รู้สึกว่ามีภาระหนักในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ของคริสตจักรเลยนะครับพี่น้อง ลองทำดูนะครับ เอาละครับมาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าอะไรบ้าง ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้เข้าใจคำว่าแรงจูงใจอย่างถ่องแท้แล้วหรือยัง มีเรม่าพิเศษอะไรบ้าง ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกคุณเป็นส่วนตัวกับชีวิตประจำวันปัจจุบันของคุณ คุณมองเห็นแรงจูงใจภายในของคุณแล้วหรือยัง คุณไปโบสถ์คุณเข้ากลุ่มเซลล์ คุณถวายสิบลดคุณเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานด้วยแรงจูงใจแบบไหนอย่างไร พระเจ้าสนใจที่การกระทำภายนอกเท่านั้น หรือพระองค์ชันสูตรจิตใจภายในด้วย คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแรงจูงใจภายในให้เต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าได้ด้วยวิธีไหนอย่างไร และคุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์ ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ ก็ให้คุณพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาความเข้าใจ แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้น อย่าพลาดติดตามต่อเนื่องไปด้วยกันนะครับ เพื่อคุณจะได้มีชีวิตที่เป็นท่อพระพรไปสู่ผู้คนในวงกว้างได้มากขึ้นตามน้ำพระทัยของพระองค์ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ